ข่าวปลอมอย่าแชร์ โรงพยาบาลสงฆ์กำลังขาดแคลนสิ่งของจำเป็น จากกรณีที่มีข้อความขอรับบริจาคในนามโรงพยาบาลสงฆ์ โดยระบุว่ากำลังขาดแคลนสิ่งของจำเป็น อาทิ หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ นมสูตรน้ำตาลน้อย และอาหารเสริมสำหรับโรคเบาหวาน ทางโรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าโรงพยาบาลสงฆ์ไม่ได้ขาดแคลนสิ่งของดังกล่าวตามที่ต้นทางระบุ ซึ่งหากมีสิ่งใดที่ทางโรงพยาบาลขาดแคลนหรือต้องการ ทางโรงพยาบาลจะเป็นผู้ลงชี้แจงเฉพาะเป็นรายการสิ่งของที่ควรบริจาคใน เฟซบุ๊ก ของโรงพยาบาลสงฆ์เองเท่านั้น เพื่อเป็นการจัดการของบริจาคให้ตรงตามความต้องการของทางโรงพยาบาล ทั้งนี้โรงพยาบาลสงฆ์มีการเปิดรับบริจาคสิ่งของจตุปัจจัยเพื่อใช้ในการดูแลพระสงฆ์อาพาธ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากโรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลสงฆ์หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง หกสี่ศูนย์ เก้าห้าสามเจ็ด